คือวิธีเพิ่มใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเราเพิ่มเองครับ ลูกค้าเพิ่มครับ ก็คือเข้ามาที่ My Healy นะฮะ แล้วก็ไปที่สามขีดนะครับ แล้วไปที่ My Tool ครับ แล้วไปที่ My Link ครับผม กดเข้าไป แล้วเอาลิงก์ของเราครับ ลิงก์ของเรามาเลย ของเราก็ถ้า Shop ยู เอส เอ ก็คือลิงก์นี้ ทีนี้เราก็ไปเข้าเครื่องลูกค้าครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองเปิดเป็น Incognito แล้วกัน นี่ฮะ อันนี้สมมุติว่าเป็นเครื่องลูกค้านะครับ เข้ามาปุ๊บ อันนี้มันจะติดลิงก์เรามา ได้เลยครับ ได้ฮะ หรือจริงๆเรา copy ในเครื่องเราแล้วก็เนี่ยฮะ มันจะขึ้น confirm อีกทีหนึ่งว่าใช่ลิงก์เราไหม ตอนตอนนี้คือผมเป็นลูกค้าแล้วนะ ผมจะสมัครต่อจากผมนะ อ่า ผมก็กด yes นะ อันนี้คือใช่ละ เราจะสมัครต่อจากคนนี้ เสร็จแล้วผมก็ สมัครในนี้ไม่ได้เลยครับ ต้องซื้อสินค้าฮะ โอ้ แต่ว่าเรามีไอ้เครื่องนั้นแล้วนี่น่ะ ใช่ปะอ่าฮะ accessory ครับ นี่นะฮะ อ่ะ สมมุติผมสั่งอันนี้นะ ครับ add to cart ครับ เสร็จแล้วก็นี่ฮะ view cart ฮะ เอ่อ check out ไปเลยครับ จุดนี้มันจะให้สมัครครับ จำได้แล้ว นี่ฮะ ตรงนี้ฮะ อ่า ถ้า ถ้าไม่มี นี่ฮะ เลือกอันนี้ฮะ เป็นฮะ อันบนแปลว่าเป็นครับ อันล่างแปลว่าไม่เป็นครับ ฮะ ภาษาอังกฤษมันแปลห่วยๆ <laughs> งงเหมือนกัน ฮะ ถึงจุดนี้ก็คือเรากรอกถูกไหมฮะ กรอกเข้าไปปุ๊บ แล้วพอเรากด place order ปุ๊บ มันจะพาเราไปสมัครสมาชิกเช็คอีเมล มันจะมีอีเมลเข้าครับ แล้วก็อันนี้คือฝั่งลูกค้าเนาะ ฝั่งลูกค้าเช็คอีเมล โอเค account ตัวเองสร้างเสร็จแล้ว นู่นนี่นั่น ทีนี้ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งเราใช่ไหมฝั่ง account แรกเนี่ย เมื่อลูกค้าเขาสมัครแล้วอะครับ เราเข้าระบบหลังบ้านนะฮะ แล้วก็ไปที่ business นะครับ แล้วก็น่า น่าจะไม่หนึ่งก็สองนะครับ เลือกสักอันหนึ่ง น่าน่าจะอันเนี้ยครับ ชื่อเขาจะโผล่มาตรงนี้ครับ แล้วเราก็กด paste ครับ เมื่อเรากดปุ๊บเขาก็จะเป็นสมาชิกกับเราเลย อย่างเงี้ยครับ Account ก็คือจะลิงก์กันละด้วยด้วยวิธีเนี้ยครับ พอ ครับ อ๋อทำในคอมสะดวกกว่าเนาะอืม ครับ ครับผม ได้ครับยินดีครับครับ ลองลองดูนะครับ เพราะว่ามันก็เปลี่ยนเปลี่ยนครับผมครับ ครับขอบคุณครับ